ไปติดตามชมข่าวต่อไปค่ะ เป็นข่าวของสหกรณ์จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชิญชวนชาวแม่ฮ่องสอนและผู้มีจิตศรัทธาค่ะ ร่วมบริจาคเงินและสิ่งของเพื่อช่วยเหลือเด็กที่ยากไร้ในถิ่นทุรกันดารตามโครงการสหกรณ์รวมน้ำใจต้านภัยหนาว โรงเรียนตชดบ้านปุงยาม อำเภอปางมะผ้าค่ะ นายปรัชญามากไมตรีสหกรณ์จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชิญชวนชาวแม่ฮ่องสอนและผู้มีจิตศรัทธา ร่วมบริจาคเงินและสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นต่อการดำรงชีพ เพื่อช่วยเหลือเด็กที่ยากไร้ในถิ่นทุรกันดารตามโครงการสหกรณ์รวมน้ำใจต้านภัยหนาว ณ โรงเรียนตชดบ้านปุงยาม โรงเรียนตชดชมรมอนุรักษ์พุทธศิลปะไทยอนุสรณ์สองบ้านปุงยาม ตำบลนาปุกป้อม อำเภอปางมะผ้าค่ะ โครงการดังกล่าวกำหนดจัดขึ้นในวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยผู้ที่มีจิตศรัทธาประสงค์จะร่วมบริจาคสมทบ สามารถโอนเงินผ่านบัญชีออมทรัพย์ ธนาคารกรุงไทย สาขาแม่ฮ่องสอน เลขที่บัญชี ห้าศูนย์แปด ศูนย์ หนึ่งแปดเก้าหนึ่งสาม สี่ หรือบริจาคสิ่งของอุปโภคบริโภค เช่นเสื้อกันหนาว ผ้าห่ม อุปกรณ์การเรียนการสอน อุปกรณ์กีฬาได้ ที่สำนักงานสหกรณ์จังหวัดแม่ฮ่องสอน เลขที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ ถนนสิงหนาถบำรุง ตำบลจองคำ อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน รหัสไปรษณีย์ ห้าแปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ห้าสาม หกหนึ่งหนึ่ง สามสามสอง ค่ะโดยในปีที่ผ่านมาได้จัดกิจกรรมดังกล่าว ที่โรงเรียนตชดบ้านโตแฮ อำเภอแม่เสรียง สร้างความสุขให้กับเด็กและเยาวชนในพื้นที่เป็นอย่างมากค่ะ สำหรับโครงการดังกล่าวนอกจากว่าเป็นการช่วยเหลือเด็กและเยาวชนบนยอดดอยสูงในถิ่นทุรกันดารที่ได้รับผลกระทบจากภัยหนาวแล้วนะคะ ก็ยังเป็นกิจกรรมที่เป็นไปตามหลักการสหกรณ์ข้อที่เจ็ดค่ะ ก็คือการเอื้ออาทรต่อชุมชน อีกทั้งสำนักงานสหกรณ์จังหวัดแม่ฮ่องสอนให้ความสำคัญในการจัดกิจกรรมดังกล่าวเป็นประจำทุกปีด้วยนะคะ ค่ะก็ผู้ที่มีจิตศรัทธานะคะ สามารถไปร่วมบริจาคกับทางสำนักงานสหกรณ์จังหวัดแม่ฮ่องสอนกันได้นะคะ ข่าวต่อไปค่ะเป็นข่าวของสหกรณ์จังหวัดแม่ฮ่องสอนเช่นเดียวกันนะคะ มุ่งขับเคลื่อนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง แก่สมาชิกสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ให้เกิดความกินดีอยู่ดีบนพื้นฐานแห่งความพอเพียงค่ะ นายปรัชญามากไมตรีสหกรณ์จังหวัดแม่ฮ่องสอนให้ความสำคัญในการยกระดับและพัฒนาคุณภาพชีวิตของสหกรณ์และสมาชิกสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรให้มีความกินดีอยู่ดีบนพื้นฐานของความพอเพียง โดยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กรมส่งเสริมสหกรณ์ได้มอบแผนงานในการปฏิบัติให้สำนักงานสหกรณ์จังหวัดทุกแห่ง และหนึ่งในแผนงานสำคัญนั้นก็ได้แก่โครงการขับเคลื่อนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเป็นโครงการที่ให้สมาชิกสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในทางปฏิบัติได้จริง ตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง แห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และจะส่งผลให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น สามารถพึ่งพาตนเองได้นะคะ รวมทั้งสามารถแก้ไขปัญหาความยากจนของชุมชนได้อย่างต่อเนื่องและยั่งยืน สหกรณ์จังหวัดแม่ฮ่องสอนได้กล่าวต่อไปนะคะว่าโดยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้ ห้าสิบเจ็ด สำนักงานสหกรณ์จังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้คัดเลือกสหกรณ์การเกษตรเมืองปายจำกัด และกลุ่มเกษตรกรทำนาปางหมู ให้เข้าร่วมโครงการดังกล่าว ซึ่งนอกจากจะได้รับการอบรม เพื่อสร้างความเข้าใจในปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแล้ว ยังจะได้รับการสนับสนุนงบประมาณ ในการจัดทำโครงการขับเคลื่อนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อสมาชิกสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรอีกด้วยค่ะ ค่ะสำหรับข่าวของทางสำนักงานสหกรณ์จังหวัดแม่ฮ่องสอน Tonwan CableTV ของเราต้องขอขอบคุณผ่านไปยังคุณอรรถเวชสุนทรพนิชกิจนะคะ ที่ส่งข้อมูลข่าวมาให้เราได้รับทราบและรับชมกันค่ะ